ย ออก ว้า สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับช่อง NONG BEER ค่ะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาเล่นเกม Free Fire อีกนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นโหมดจัดอันดับนะคะ อืม ไม่รอช้าเราไปเริ่มเกมกันเลยค่ะ ผมยุ่งมากเลย ทำไมมีแต่ผู้ชาย ท้อ เอ้ยบายใคร ถ้าอื่นยังโหลดไม่ได้เลย ชื่อ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เราก็ จะลงพีคนะคะ ลงตรงที่คนเยอะนี่แหละ เสี่ยงดูว่าเรา จะตายก่อนไหม ตายก่อนแน่ หมายถึงเราอะตายก่อน ท้อใจ มา ลงกันเลยจ้า นี่ เป็นอะไรไม่รู้ทุกคนแบบเน็ตมันชอบช้า แบบนี้ตายแน่ ถ้าเน็ตช้า ไม่น่ารอด ไม่น่ารอดนะ กดรับของไม่ได้แล้ว โอ้ อย่าเพิ่งเน็ตช้าสิ เมื่อกี้ยังเล่นได้อยู่เลย เอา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  ได้แล้ว ได้แล้ว มาแล้วทุกคนมาแล้ว เดี๋ยวเราเก็บของก่อน เฮ้ย มีคน มีคน มีคนนะ มีคนนะ แตกหนึ่ง เอ้ย เห็นคนเห็นคน โอ้ยยิงไปไม่โดน เขาไม่ปะทะเราทุกคน แล้วก็จะเก็บของไปเรื่อยๆ ไม่กวนเขาดีกว่า เดี๋ยวตัวเองจะตุยก่อน นะคะ กระทะดีกว่า อุ้ยอุ้ย เจอคน อย่าเพิ่งมานะ เก็บของก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวตุย เขาต้องปะทะกันข้างนอกแน่ เดี๋ยวเราไปแจมก่อน แฟบ ไม่มีใคร เอา ไม่มีคนเลย ไปจ้า แต่ว่าจะไปไหนวะ รถอย่างแรง โอ้โอ้โอ้ อี โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยว เอากระเป๋าก่อนทุกคน กระเป๋า สาม โอ้โอ้โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เข้าบ้านแป๊บ อุ้ยเจอคน เจอคน นี่ไง ปั้ง ไม่ตายค่ะ ว้าย
Double kill.
กดปืนผิด หนีก่อน เผื่อมีคนอีก ว้าย เออ โอ้ my god
Triple kill.
เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฉันจะตุยนะ ไม่มีหรอกเนาะ ไปดีกว่า หรือเปล่า ไปเข้าวงกันจ้า เดี๋ยวตุย เออเออใครยิงวะ ใครยิงอ่ะ ไปดีกว่า ไม่อยู่แล้ว ยิงน่ากลัวเกิน อุ้ยก็นึกว่าคน ไม่ใช่ แถวนี้มีคนไหมเอ่ย ไป อุ้ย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  เห็นใครแวบๆอ่ะ ยิงวิ่งซะด้วย
Quadra kill.
แรงมันยังน้อยนะทุกคน มันก็ยังจะแบบไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ แต่ถ้าแบบโหดเพิ่มขึ้นมานะ บอกเลย เราตุยแน่ ไปเยี่ยมโรงงานดีกว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย รถหอได้ อืม ขี่รถเล่นสนุกจี้ อืม <laughs> สร้างเอฟเฟกต์เองละหนึ่ง คนเหลืออยู่แปดคนนะตอนนี้ ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนกันบ้างนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เจอแล้ว เจอแล้วจ้า
Dominating.
ไปขึ้นรถต่อ <laughs> อยู่ไหนกัน อยู่ไหนกัน ออกมาสิ เฮ้ย โอ้ รถบินได้ ยังไงยังไงเจอแล้วเจอแล้ว ชน ปั้ง เข้าให้ ยังไม่ตุยหรอก อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่ได้นะ
Unstoppable.
เกือบตุย ถอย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  เออ เมื่อกี้ยังเห็นคนอยู่เลย อยู่ไหนวะ แถวนี้ไหม นู่นอยู่ขอบนู่น ไหนวะ โอ้นู่น เอาโว้ย เปลี่ยนปืนหน่อย เรียบร้อย เรียบร้อย
Rampage.
ไปจ้ะ ขึ้นรถจ้ะ เหลืออีกหนึ่งคน อยู่ไหนก่อน ใช่อยู่แถวนี้เหรอ ตอนนี้คือเก่งไปหมดแล้วค่ะ ใครจะอยู่ใครจะไป ไม่เคยได้ที่หนึ่งเลยนะคะ ก็ขี่วนอยู่นี่แหละจ้า หรือว่าอยู่ตรง airdrop หรือเปล่า ไม่รู้อะ เขาจะยิงแม่นไหม เงี้ยวมาแวะค่ะ อยู่ไหนไม่มี เอาก็อยู่ไหนวะ อยู่บนบ้านหรือเปล่า ขี่วนอยู่นี่แหละ ถ้ารถมันจะเร็วกว่าวิ่งไงคะทุกคน ก็เลย ขับรถดีกว่า ปลอดภัยไว้ก่อน แต่ว่าถ้าเขายิงแม่นนี่คือแบบ ตุยอย่างเดียวตอนนี้ ไม่เห็นคนอะ วินี่ไง คนสุดท้าย โอ้ย ออก ว้า เอ้ย เอา
Killing spree.
เอาเมื่อกี้รู้สึกว่าเขาวิ่ง วิ่ง วิ่ง วิ่งติดหรือเปล่าเมื่อกี้ บั๊กไหม หรือว่าเน็ตช้า ไม่รู้ เพิ่มแรงเพิ่มแล้วจ้า เป็นโกสอง สู้มาก เอาเมื่อกี้ไม่ได้ดูว่าค่าเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าค่าเท่าไหร่เมื่อกี้ เออ มัวแต่กด <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนกดไลค์มาเยอะนะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ